สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้จำนวนเลขคู่นะคะ ในหมวดคณิตศาสตร์กันค่ะ ซึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเคยเรียนไปแล้วนะคะ เอ่อ เราเรียนแนวนอนไปแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนแนวตั้งกันค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดเดิมนะคะเด็กๆ มีตารางแนวตั้งนะคะ แล้วก็มีเมล็ดถั่ว หรือเด็กๆอาจจะเป็นเมล็ดอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกปัดที่อยู่ที่บ้านนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ยว่าเลขคู่ของเรามีเลขอะไรบ้างคะลูก ใช่แล้วค่ะ เลขอะไรคะ อ่า เลขสองค่ะ อ่า เรามาวางจำนวนกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง เอ๊ะ เรามีเลขอะไรอีกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลขสี่ค่ะลูก เลขสี่คือเลขคู่นะคะ อ่า เรามาวางจำนวนกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะจำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมีเลขอะไรคะลูก หกค่ะ อ่า เรามาวางจำนวนกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะเด็กๆ หกนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เอ๊ะ จำนวนอะไรคะลูก แปดค่ะเด็กๆ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดค่ะเด็กๆ แปด อ่า ต่อไปค่ะ จำนวนอะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ สิบ อ่า นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ อ่า ดูค่ะ นี่คือจำนวนเลขคู่ของเราทั้งหมดนะคะเด็กๆ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้จำนวนเลขคู่นะคะ ในแนวตั้งนะคะ ซึ่งต่างจากแนวนอนอย่างไรนะคะลูก ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเยอะๆนะคะ แล้วเราไว้เจอกันในที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะลูก สวัสดีค่ะ